ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ยายสิบ่ได้ตัดตีนเด้อจ้ะ ไว้อัน ไปเปิดคลิปตอนเช้าเด้อจ้ะพี่น้อง ได้เม็ดเผิ้งแดงจ้า งามเลยจ้ะเนี่ย นี่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้า เข้าป่ามากะตี 5 ครึ่งแล้วยังบ่ทันแจ้งจ้ะ มันมืดแฮงจ้ะ เพราะว่าลงโกนห้องเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วถ้าแจ้งจั่งสวัสดีทักทายพี่น้องเนาะจ้ะ เผิ้งเขาจ้ะพี่น้อง เผิ้งเขาหัวหยองมีดอกเดียวเท่านั้นบ่จ้ะพี่น้อง ไม่เจอนี่ หายากแฮงเด้อจ้ะพี่น้อง เก็บเห็ดรวมๆ มาจ้ะ สวัสดีจ้า ทักทายตอนเช้าจ้า พี่น้องป้องปายจ้า มื้อนี้ยายเอ็มพาเลาะกะสิมาเลาะเข้าป่าคือเก่าแล้วจ้ะ กะเก็บมาแน่แล้วล่ะจ้ะพี่น้อง เห็ดแดงซี่เล็กน้อยจ้ะ กะมีเห็ดตีนปอกเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าพิกัดกับป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลหัวข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้ะ มาลุ้นกับยายเบิ่งว่ายายสิหมานหรือบ่หมานเนาะจ้ะมื้อนี้ เห็ดกะคือว่าล่ะเนาะจ้ะ ออกเล็กๆ น้อยๆ จ้ะ แล้วแต่คนตำเอาจ้ะพี่น้อง ก็บ่แนะนำให้มาหาดอกจ้ะพี่น้อง ถ้าทางไกลจ้ะ เข้ามาก็เปลืองน้ำมันเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ค่อยออกหลายจ้ะ มาลุ้นกับยายเบิ่งว่าสิหมานหรือบ่หมานจ้ะ เห็ดจ้ะพี่น้อง งามๆ เลยจ้ะนี่ เห็ดที่นี่ก็แกงแซ่บคือกันกับเห็ดบดเด้อจ้ะ ซุปก็แซ่บจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะนี่ พอเห็นหยังก็เอาเห็ดนั่นแหละเนาะจ้ะ นี่จ้ะ แกงแซ่บคือกันเด้อจ้ะพี่น้อง ผลดอกเพิ่นบ่น้อยเด้อจ้ะพี่น้อง ตัวนี้ยายสิบ่เอา ยายสิเอาแต่ดอกน้อยเพิ่นเนาะจ้ะ เขาเอิ้นเป็นเห็ดตีนปอกเด้อจ้ะพี่น้อง แกงแซ่บคือกันจ้ะ <coughs> พอเห็นหยังก็เห็นนั่นไว้ก่อนละจ้ะพี่น้อง <coughs> โอ้ย พอแกงละจ้ะเห็ด นี่แหละจ้ะ เป็นชนิดเผิ้งเขาหัวหยองเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ หายากแฮงจ้ะพี่น้อง หาตามบุง เพิ่นก็ออกบ่หลายจ้ะพี่น้อง นี่บ่จ้ะนี่ นี่จ้ะ ชนิดหนึ่งจ้ะนี่ เผิ้งหัวหยองเด้อจ้ะ เป็นเผิ้งเขาจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เพิ่นออกก็ออก บ่อนเพิ่นเคยออกเด้อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง งามเลยจ้ะพี่น้อง ค่อยเล็มค่อยไถไปเลยจ้ะ สองดอกจ้า เดี๋ยวนี้ ได้เก็บแล้วจ้ะพี่น้อง ไปเฮ็ดเผิ้งเขาเด้อจ้ะ เผิ้งเขาอีกชนิดหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้ะ แม่นบ่จ้ะนี่ โอ้ เห็นบ่จ้ะนี่ การทำก็ยากแน่ละจ้ะ เดินเดียวคือเก่าละจ้ะ จ้ะพี่น้อง ค่อยเล็มค่อยไถไป บ่จ้ะนี่ ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง อันเห็ดออกบ่หลายก็มีแนวแท้เพิ่นเนาะจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ จ้ะพี่น้อง เพิ่นออกโคกๆ อีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นเผิ้งเขาจ้ะ นี่แม่จ้ะนี่ บ่เบิ่งคักๆ ก็บ่เห็นเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะ ดอกหนึ่ง ปวกก็กินเนาะจ้ะ เห็ดออกหน่อยพี่น้อง ได้แต่ดอกมันจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ งามเลยจ้ะพี่น้อง เพิ่นออกกันห่างๆ เด้อจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ มากับยายอีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้ะ หาเล็มไปสิละจ้ะพี่น้อง โอ้ย ขาหลุดแล้วจ้ะ เพิ่นบานเต็มที่นะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่เฒ่าเด้อจ้ะ สุดแซ่บนะเห็ดเผิ้งเขานี่แหละจ้ะ ทุกชนิดเลยจ้ะ เห็ดเผิ้งเขาแซ่บเบิดทุกเห็ดจ้ะ ถ้าว่าเป็นเผิ้งเนาะจ้ะ อีกสามดอกจ้ะพี่น้อง สามดอกสี่ดอกเลยจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เพิ่งออกเด้อจ้ะ เห็ดเผิ้งแดง ก็ออกเล็กน้อย ออกอย่างละเล็กละน้อยเลยจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ มาจ้ะนี่ เหลือแต่ดอกมันเนาะจ้ะ งามเลยจ้ะ มาฮอดบ้านแล้วจ้ะพี่น้องป้องปายจ้า จ้ะ ยายเอ็มพาเลาะจ้ะ สรุปผลงานจ้ะ ได้เท่านี้จ้ะ มื้อนี้หาบ่โดนเด้อจ้ะพี่น้อง ได้เห็ดแดงชีกับเห็ดเผิ้งเขาเนาะจ้ะ คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายเด้อจ้ะ แต่ละมื้อละเว็นสิไปหาคลิปอิหยังให้พี่น้องเบิ่ง คลิปนี้ก็เท่านี้ละจ้า สวัสดีจ้า